สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่ใช้งานมือถือ 5G งบ 1,900 บาทในปี 2025 กับเจ้าตัว ZTE Blade A73 5G ซึ่งพีจะขอส่งต่อให้สามารถติดต่อพีได้ที่แฟนเพจ PrePlay Official ได้นะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ช่องในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมบอกเลยว่าพีจะขอแนะนำเลยว่ากับมือถือต่างๆที่พีสั่งซื้อมาจะเป็นตัว Xiaomi Poco Oppo Realme Redmi หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่ามือถือราคาสุดคุ้มกับโปรโมชั่นล่าสุดเป็นของแท้ศูนย์ Thai ผมใต้คลิปนี้ผมบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของมันว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้กับโปรโมชั่นล่าสุดของแบรนด์มือถือค่ายต่างๆผมมาดูว่าเฮ้ยตัวนี้ทำไมเป็นข้อดีที่พีชอบจริงงบ 1,900 สเปคบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง หน้าจอสีสันคือดีมากผมหน้าจอ IPS 6.52 นิ้วครับ อัตรา refresh ครับคือ 90 Hz ครับ กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงหมดแล้วตัวนี้ CPU คือให้มาคือสุดจริงครับ ซึ่งตัวนี้ผมให้มาคือ Unisoc T760 Octa Core เป็นตัว CPU ที่ support ขึ้น 5G ครับ ความเร็วความแรงสูสีกับตัว Dimensity 6020 ของค่าย MediaTek ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าความแรงกับงบ 1,900 ตัวนี้ให้มาสุดคุ้มจริง มีตัวฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ NFC ด้วย ถือว่าให้มาสุดมากครับ ตัวนี้แรม4 กิกครับผมตัวนี้สามารถเพิ่มแรมพัทผมได้ด้วยนะ ถือว่าสัพพีนะตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมากๆครับผมเป็นตัว Android เวอร์ชัน13 ผมเป็นตัว MyOS นะผมตัวนี้ ซึ่งแรมเพิ่มแรม4กิกบวกเพิ่มอีก4กิกนะผมตัวนี้กับความจุของตัวเครื่องคือ 128กิกถือว่าเป็นข้อดีที่พีชอบมากคือแรมกับรอมเพียงพอมาก หน้าจอ HD Plus กับแบตให้มา 5,000 ถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งานผม กล้องหลัง 50 ล้านเป็นตัว AI Camera ด้วย ถือว่าสเปคของกล้องให้มาจัดเต็มเช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ support ในการรองรับตัว Micro SD Card ด้วย support เป็นตัว 5G 2 SIM ด้วยผมตัวนี้ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงลำโพง 1 ตัวบริเวณด้านหลัง ถือว่าลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก กล้องหน้าให้มาคือ 5 ล้านนะครับผมสเปคบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะ งบ 1,900 ถือว่าเป็นข้อดีที่พีชอบมากคือมันคุ้มจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่อวยคือคุ้มคือคุ้มครับนี่ครับ อันนี้คือดีไซน์เป็นดีไซน์ฝาหลังที่พี่รู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงในการออกแบบมากเลยครับ ดีไซน์โคตรสวยผมตัวนี้นะครับ สามารถ support Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.2 แล้วก็มีตัวฟังก์ชันที่การใช้งานเชื่อมต่อรูหูฟังแจ็ค 3.5 มาให้เราเรียบร้อยผมถือว่าเพียงพอมากๆครับผมน้ำหนักตัวเครื่องที่พี่ชอบนะ คือมันไม่ถึง2กรัมครับ น้ำหนักคือ 197 กรัมนะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าเพียงพอมากครับผมสำหรับตัวนี้ในการใช้งานทั่วไปเนาะนี่ครับ สามารถปลดล็อกในการจดจำใบหน้าผมได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสแกนนิ้วมือนะครับ แต่ก็ถือว่าในการสแกนใบหน้าก็ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริงครับ ซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันตัวนี้มาก เพราะว่ามันสามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถบันทึกหน้าจอผมระดับสูงได้ด้วย ซึ่งให้มาจัดเต็มจริง แล้วก็มีตัว C-Pop สามารถใช้งานกับฟังก์ชันตัวนี้ผมคล้ายๆปุ่มเสริมของ iPhone นั่นแหละ ตัวนี้ถือว่าให้เรามาดีมากๆครับ ถือว่าสุดจริงนะ พี่ชอบในความไหลลื่นมาก รู้สึกว่าหน้าจอมันจะมีความไหลลื่นจริงครับ อัตรา refresh ปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 แล้วก็อัตโนมัติ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ผม ซึ่งพีปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ถือว่าใช้งานเพียงพอมากครับผมตัวนี้ครับผมมันจะมีความลื่นไหลของหน้าจอมาก ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ลื่นไหลจริงครับ ซึ่งพีบอกเลยว่าตัวนี้เป็นมือถือที่หน้าจอในการ touch ในการกดถือว่าดีมากครับ สับการเล่นเกม RoV เนาะ 60 เฟรมในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง PUBG ปรับเป็นต่ำๆก็เพียงพอเนาะ Genshin Impact ปรับกลางต่ำก็เพียงพอแล้วก็สามารถ support กับแอปธนาคารได้ผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าเพียงพอผมเกม Free Fire ปรับกลางๆก็ถือว่าเพียงพอจริงครับตัวนี้บอกเลยว่า work มากกับงบ rate ราคา 1,900 ที่พีปล่อยให้ ถือว่าคุ้มจริงแต่สำหรับใครอยากได้ของใหม่เนาะก็กดซื้อกับมือถือรุ่นต่างๆ ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ลองไปเช็คราคาล่าสุดของค่ายอื่นๆนะผม ซึ่งเอาตรงนะ พี่มองว่า Tecno Spark Go 1 ก็คุ้มนะครับผมขึ้น 4G ลำโพง 2 ตัว TS นะครับผมนี่ครับ คือเอาตรงนะพีชอบในเรื่องกล้องมากครับ พี่รู้สึกว่ากล้องหน้า 5 ล้านนะ skin tone ให้มาถือว่าสุดเจ๋งจริงครับ นี่ครับ แล้วผมกล้องหน้าตัวนี้ผมสามารถทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอผมได้ด้วย ซึ่งนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่ามันสุดเจ๋งจริงครับ มันปรับค่า F กับความเบลอของหน้าได้ด้วย ซึ่งมาดีมาก อันนี้เป็นข้อดีพี่ชอบเลยโคตรสุด คือเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายแล้วผมดูฟังก์ชันในการใช้งานครับ มี 50 ล้าน มีโฟกัสใหม่พาโนรามาซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงในการถ่ายตัวนี้สามารถถ่ายฟอนต์ต่างๆครับผมได้อย่างมีความคมชัดดูครับผม คือมันชัดจริงนะผมในการถ่าย 50 ล้านนี่ ให้ดูเลยว่ามันจับโฟกัสนี่ครับ ซึ่งอันนี้คือบอกเลยว่ามันสแกนตัวอักษรก็ยังได้ครับ เป็นมือที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมแล้วก็จะมีการใช้ตัวสแกนเอกสารครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่พี่ชอบมากกับการสแกนเอกสารครับ นี่ ซึ่งมันก็มี AI ช่วยในการใช้เลนนะผมเห็นไหมว่ามันสามารถสแกนตัวเอกสารได้อย่างดีมาก อันนี้ขอชื่นชมมากๆเลยครับ แล้วก็สามารถถ่ายตัวรูปภาพนะผมตัวนี้ เช่นพีผมจะทำการนี่ครับถ่ายตัวฟอนต์ในไกลนะผมตัวนี้ถือว่าถ่าย 50 ล้าน ซึ่งตัวนี้ใช้ดีมากนี่ครับผมนี่ครับ RealMe Note 60x กับมือถือ 2,000 กว่าบาท ตัวนี้อีกตัวที่คุ้มนะผมจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการซื้อ พี่ให้ผมให้เป็นมือถือที่กล้องดีมาก แล้วก็body สวยมีความแข็งแกร่งตัวนี้อีกตัวที่คุ้มนะครับเดี๋ยวขอแนบลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในการสั่งซื้อของเจ้าตัว RealMe Note 60x ให้นะครับนี่ครับคุ้มจริงนะครับผมแล้วก็ตัว Tecno Spark 34 ก็คุ้มนะครับ มาดูว่าตัวนี้มันเป็นไงบ้างในการซูมตัวอักษรครับ ดูครับ คือมันเกินไปอ่ะ มันสามารถซูมได้อย่างไกลและมีความคมชัดของรูปภาพ คือ 10 เต็ม 10 ครับ กับการเอาไปถ่ายรูปตัวนี้บอกเลยว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ คือมันสุดจริงแล้วมันทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอสับพีเห็นไหมว่า คือมันสแกนเอกสารนะผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงดู เล็กๆครับผมเล็กๆ เนี่ยเล็กๆ ก็ยังซูมได้ขนาดนี้ ถือว่าให้มาสุดเจ๋งจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงๆนะครับกล้องหน้าในการทำ portrait ก็ถือว่าสุดจริงมาดูว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้จะเป็นไงบ้างสับลำโพงให้มาคือ 1 ตัวบริเวณด้านหลังนะครับดูผมว่าเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับผม
You can still go.
คือเสียงดีมากและเสียงมีความดังดีจริงครับ
Go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
บอกเลยว่าตัวนี้ลำโพงดีมากครับ คือลำโพงหนึ่งตัวแต่ขับเสียงออกมาสับพีนะงบ1,900ก็ถือว่าคุ้มจริงครับแล้วพี่ผมชอบคือหน้าจอผมตัวนี้สามารถเปิดหน้าจอผมสูงสุดก็คือ 4K 60 เฟรม แต่พี่ก็แนะนำว่าให้เปิดแค่ประมาณสัก 1080p ก็เพียงพอว่าหน้าจอ HD พัดซึ่งมันเกินค่าตัวมากผมในการเปิด ซึ่งพี่ผมจะให้ดูนะครับผมมันสามารถเปิดเป็น 4K 60 เฟรม HDR ได้ แต่แนะนำว่าให้เปิดแค่ 1080p ก็เพียงพอนะครับผมพี่เปิดแค่ 1080p ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแต่แนะนำว่าให้เปิดแค่ 720p ก็พอแล้วผมตัวนี้ หน้าจอก็ถือว่าสู้แสงระดับหนึ่งได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มค่าคุ้มค่าตัวจริงครับ แบตให้มาก็ถือว่าเพียงพอเนาะกับแบต 5,000 มิลลิแอมป์กับการรองรับชาร์จก็คือ 10 วัตต์นะผมส่วนตัวก็ใช้งานมาก็ถือว่าเป็นมือที่น่าใช้งานแล้วก็support คลื่น 5G ของ AIS ได้นะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีก็ซื้อมาเป็นเครื่องเปล่าแหละตัวนี้แต่พี่ก็ส่งต่อให้1,900เผื่อใครสนใจก็ทักมาที่แฟนเพจ PrePlay Official ผมเท่านั้นนะครับ หรือว่าใครผมจะขอซื้อมือหนึ่งหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ลองเช็คล่าสุดผมใต้คลิปนี้ผมเป็นลิงก์ที่พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้ว่าจะเป็นตัว Realme Oppo Xiaomi หรือว่าตัว Samsung หรือว่า Tecno Infinix หรือว่า ZTE รุ่นต่างๆ ก็แนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ